สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสาธิตการทำขนมต้มการบูรจากผ้าใยบัวกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำขนมต้มของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร ปืนกาวและไส้กาว ผ้าใยบัวสีขาวและสีเขียว ใยโพลีเอสเตอร์ผสมกับผงการบูร เข็มด้าย pattern ขนาด 1.6 นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นภาชนะใส่ขนมต้มของเรานะคะ นำผ้าใยบัวนะคะมาวางทับกันอย่างนี้นะคะ สีขาวและสีเขียว และจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ pattern วงกลมนะคะ ขนาด 1.6 นิ้วนะคะ มาวางแล้วก็ตัดตาม pattern เลยค่ะ ตัดออกมาแล้วนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างละ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสีขาวนะคะ ชิ้นแรกค่ะ และวางสีเขียวไว้ตรงกลาง และวางสีขาวทับลงตรงสีเขียวค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ด้าย เย็บนะคะ เย็บขอบประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ เย็บขอบทั้ง 3 ชิ้นติดกันนะคะ แล้วก็เย็บให้รอบวงกลมเลยนะคะ ใช้วิธีการเนานะคะ ขั้นตอนนี้เราเย็บเรายังไม่ต้องดึงให้ผ้าติดกันนะคะ เราจะเย็บปกติไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ครบแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำใยโพลีเอสเตอร์ที่ผสมกับผงการบูรนะคะ เราจะมายัดใส่ในผ้าใยบัวกันเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้ตัดด้ายและเข็มออกนะคะ ใส่ให้แน่นนะคะ แล้วก็ระหว่างใส่ก็เราก็จะดึงด้าย ให้รอยเย็บของเรานะคะ ขยับเข้าค่ะ วิธีนี้ต้องยัดให้แน่นเลยนะคะ เพื่อเวลาการบูรของเราระเหยไป จะมีใยที่ยังคงรูปอยู่ค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ ใส่ให้รู้สึกว่า ตัว ผ้าใยบัวของเราตึงแน่นค่ะ เมื่อเราใส่จนแน่นแล้วนะคะ เราจะมาเย็บปิดปากรอยต่อกันค่ะ เย็บตรงรอย ที่เหลือนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ ล็อกได้1ทีนะคะ ตัดออกเลยค่ะ ตัดได้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาตัดทำเป็นมะพร้าวขูดกันนะคะ โดยใช้ผ้าใยบัวสีขาวค่ะ ตัดเป็นฝอยๆค่ะ ตัดให้ชิ้นเล็กที่สุดนะคะ ในขั้นตอนนี้ เมื่อตัดได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาดึงให้เป็นคล้ายๆมะพร้าวกันค่ะ ดึงให้ผ้าใยบัวยืดให้สุดเลยนะคะ จะเป็นฝอยๆ ถ้ายังรู้สึกว่าตัวผ้ายังเป็นก้อนอยู่ ใช้กรรไกรตัดอีกครั้งค่ะ แล้วเราก็มาดึงอีกค่ะ เราใช้ปืนกาวนะคะ เราใช้ปืนกาวติดตัวมะพร้าวขูดกับตัวขนมต้มของเราค่ะ ติดกาวให้รอบขนมต้มนะคะ แล้วก็ นำมะพร้าวที่เราทำไว้แปะลงไปค่ะ ดึงออกเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้า เราจะทำจน รอบตัวขนมต้มนะคะ วิธีนี้นะคะ เราจะไม่ใส่ มะพร้าวหนาเกินไปนะคะ ให้รู้สึกว่ามีสีเขียวๆของขนมต้มอยู่ค่ะ แปะลงไปนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้ว เราก็ดึงออกเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาใส่ภาชนะกันค่ะ เป็นกระดาษนะคะ ถ้วยกระดาษ ใช้ปืนกาว ใส่กาวลงไปตรงรอยที่เราเย็บปิดปากไว้อะค่ะ ใส่หนาๆนะคะ และปิดลงไปแล้วค่อยตัดค่ะ ขนมต้มการบูรในวันนี้ที่เราได้ทำกันไปนะคะ ก็จะนำไปเป็นของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนำไปใช้ประโยชน์โดยการเอาไปวางดับกลิ่นในรถได้ค่ะ แล้วก็ดับกลิ่นตามห้องรับแขกหรือว่าตู้เสื้อผ้าของเราได้ค่ะครูขอจบการสาธิตขนมต้มการบูรจากผ้าใยบัวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ